ครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับการแก้ปัญหาตัวเข็มนาฬิกาดิจิตอล ของ g shock นะครับ ตัวเข็มไม่ตรงกับตัวเลขดิจิตอลนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวดิจิตอล เวลาอยู่ที่ 15:56 น.นะครับ ส่วนตัวเข็มนะครับจะอยู่ที่ 8:50 น.นะครับ ซึ่งไม่ตรงกัน เดี๋ยวเรามาปรับตั้งกันเลยนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับให้กดปุ่ม adjust ด้านบนสายนะครับ ค้างไว้นะครับ จนดังปิ๊บที่2นะครับ โอเค
ตอนนี้สังเกตดูช่องดิจิตอลด้านล่างนะครับ จะขึ้นเป็นซับกำลังกระพริบอยู่ แล้วก็ต่อด้วยกดปุ่มโหมดได้เลยครับ
กดปุ่มโหมดนะครับ ให้ตัวเลข ให้เข็ม วิ่งมาอยู่ที่ 12 นาฬิกานะครับ
เข็มมาหยุดอยู่ที่ตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ 12 นาฬิกา ให้ปรับตั้งโดยการเลื่อนเม็ดมะยม ให้เข็มไปอยู่ที่ 12 นาฬิกาอีกทีหนึ่ง ถ้าหากมันอยู่ลึกๆก็ให้หมุนเร็วๆนะครับ เข็มมันจะหมุนอัตโนมัติอีกครั้งครับ
แล้วก็รอนิดหนึ่งนะครับ
ลักษณะการหมุนแบบนี้นะครับ มันจะหมุนไปเรื่อยนะครับ มันถึงแม้จะเลยเวลา 12 นาฬิกาไปแล้ว มันก็ยังไม่หยุดนะครับ เราต้องเลื่อนเม็ดมะยมกลับเพื่อให้มันหยุดอีกทีหนึ่ง เมื่อมันเลยเราก็หมุนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเค โอเคนะครับ ได้อย่างนี้ก็ตรงแล้วนะครับ เมื่อตรงอย่างนี้แล้วนะครับ ก็กดปุ่ม adjust ได้เลยนะครับ ตัวนาฬิกานะครับ ระบบมันจะรีเซ็ตตัวเข็มให้มาตรงกับตัวเลขดิจิตอลในทันทีนะครับ แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ